สวัสดีค่ะทุกคน พี่หญิงนะคะ เรามาฝึกทำข้อสอบ TOEIC กันค่ะ ข้อนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ pronoun นะคะ pronoun ก็คือคำที่บอกเป็นชื่อคนสัตว์สิ่งของแบบบอกแทนนะคะ อย่างเช่นแบบ I you we they he she it นะคะ เหมือนใน choice ข้อนี้เลย เจอคำว่า we us our ours นะคะคำพวกนี้นะคะ ถ้าเราเจอปุ๊บเนี่ยให้เราดูคำข้างหน้าและหลังช่องว่างค่ะคำข้างหน้าช่องว่างเจอ more than นะคะ เป็นการเปรียบเทียบค่ะว่ามากกว่า ส่วน had เป็น verb นะคะ had anticipated นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าที่เราเคยได้คาดหวังไว้ ถ้าเจอ verb นะคะคำข้างหน้าเนี่ยต้องเป็น subject ค่ะทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ ก็จะมีคำว่า we กับ ours นะคะ we เนี่ยจะแปลว่าพวกเรา แต่ถ้า ours จะแปลว่าของของพวกเรา ในโจทย์เนี่ยเขาพูดว่า unfortunately นะคะ ก็คือโชคไม่ดีเลย การที่เราเเปลี่ยนเครื่องถ่ายเอกสารนะคะ มันทำให้มีต้นทุนมากกว่าที่พวกเราคาดคิดไว้ค่ะ ตอบข้อ A ค่ะ ถ้าเป็นข้อ B us นะคะ ต้องมี verb อยู่ข้างหน้า ส่วน our ต้องมีนามอยู่ข้างหลังค่ะ เป็นการบอกแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ข้อแบบนี้ก็ออกบ่อยเหมือนกันนะคะ ข้อสอบก็มักจะออกอข้อที่เป็น subject บ้าง เป็น adjective ที่ต้องตามด้วยนามบ้าง หรืออาจจะเป็นข้อที่ตามด้วย self อย่างเช่น myself ด้วยตัวฉันเอง herself ด้วยตัวของหล่อนเองแบบนี้นะคะ ข้อสอบออกแบบนี้บ่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ออกทุกชุดเลยค่ะ เรื่อง pronoun นะคะ รู้ไว้เพิ่มคะแนนได้แน่นอนค่ะสำเร็จสำเร็จค่ะ